ไพ่ยิปซีแค่ชี้นำพฤติกรรมเปลี่ยนชีวิต สวัสดีค่ะพบกับพี่นานาอีกแล้วนะคะ จากช่องนานามากับดวงนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการทำนายดวงของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนะคะ ในรอบเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ช่วงสงกรานต์นะ เมษาสงกรานต์นะ ใครไปเที่ยวไหนกันบ้าง คอมเมนต์ไว้นะคะอ่าเดี๋ยวมาดูดวงโดยรวมของคุณนะ ในเรื่องของ นะช่วงสงกรานต์มีเกณฑ์การเดินทางหรือไม่นะคะ และมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ ชาวพิจิกก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายนถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม นะคะ หรือตรวจ ดวงแล้วได้ลัคนาอยู่ที่พิจิกนะคะ ชาวพิจิกนะคะที่มาฟังนี่คือดวงโดยรวมนะคะยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณอาจจะมีคาดเคลื่อนนะอาจจะตรงกับบางท่านและอาจจะตรงแค่บางเรื่องและไม่ตรงเป็นบางเรื่องนะคะ อ่านะคะอย่าเก็บเอาคำทำนายไปซีเรียสบางสิ่งอาจจะไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้นะหรือนะถ้าคุณระมัดระวังไว้ได้ก็ดีไม่เสียหายใดๆนะคะชาวพิจิกนะคะในรอบเดือนพฤศจิกายนนี้หรือตลอดชีวิตของคุณคุณจะเป็นคนลักษณะนี้ค่ะเป็นผู้หญิงสายมูเตรูหรือผู้ชายสายมูเตรูนิดนึงนะ อ่าถ้าชอบเช่าวัตถุมงคลนับถือ นะ นับถือสิ่งที่มองไม่เห็น นะเอ่อเทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะเอ่อเท่าที่เห็นนี่เป็น นะเทพที่เป็นผู้หญิงพระแม่ลักษมีคุณอาจจะได้มี ดวง ไปเกี่ยวพันนะคะกับเทพผู้หญิงอ่าหรือในทางกลับกันอาจจะเป็นเทพ ผู้ชายก็ได้นะเพศชายก็ได้นะอ่าใบที่สองไพ่ขยายตัวตนของคุณนะได้ไพ่ เกี่ยวกับราชการถ้าคุณทำงานราชการก็ตรงตัวคุณเลยนะคะใบนี้นะคะเป็นไพ่ตำรวจทหารทนายความเนาะอ่าแต่ระวังนะตัวตนคุณอาจจะได้เข้าไปข้องเกี่ยวกับ เอ่อเรื่องเอกสารสัญญาอะไรบางอย่างนะเกี่ยวกับทางการนะประมาณนี้เนาะอ่าใครที่ ใครที่เอ่อมีที่จะเดินทางไปทำงานต่างประเทศระวังอาจจะถูกเรียกสอบเรียกคุยสักนิดนึงนะคะ นะหรือคุณอาจจะมีเกณฑ์การหยุดชะงักของการเดินทางก็ได้หรือใครที่ทำเอ่อใครที่อยากไปต่างประเทศอาจจะทำเอกสารไว้แล้วรอรอจังหวะรอการเดินทางเนาะอ่าถ้าไปก็ไปแบบถูกกฎหมายนะบางท่านคิดอยากไปทำงานต่างประเทศนะคะบางท่านก็คิดอยากจะมีแฟนต่างชาตินะคะอ่านะ ถ้ามีแฟนต่างชาติก็วีซ่าท่องเที่ยวเลยเนาะถ้าไปทำงานต่างประเทศก็ไปให้ถูกกฎหมายก็จะได้ไม่ต้องมา พะวักพะวงเนาะ อ่า ตำแหน่งคนรักคู่ครอง หรือคนที่คนรักหรือคนคุยนะมีเกณฑ์ที่จะมีคนคุยมาลักษณะของเพื่อนฝูงกันก่อนนะอ่าหรือเพื่อนฝูงแนะนำมาให้นะอ่ามีเหมือนเริ่มจากความเป็นเพื่อนความสัมพันธ์จาก ความเป็นเพื่อนก่อนนะคะ อดีตที่ผ่านมา นี่ค่ะล้มเหลวในเรื่องของความรัก นะล้มเหลวในเรื่องของความรักหรือคนที่รักจากไปไม่มีวันกลับ นะนี่ค่ะจะมีคนที่รักจากไปไม่มีวันกลับสำหรับเอ่อ บางท่านเนาะบางท่านก็จากเป็นนั่นแหละนะคะบางท่านก็จากจากตุยเนาะอืม อ่าอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น <coughs> ขออภัยนิดนึงนะคะ อนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะได้ไพ่เจ็ดไม้เท้านะ จะมีในเรื่องของงาน งานการเข้ามามากนะชาวพิจิกบางทีก็ไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่องความรักเท่าไหร่แต่จะโฟกัสเรื่องงานเนาะถ้าใครที่ทำอาชีพเกษตรกรรมมีเกณฑ์ที่จะได้ลงผลผลิตใหม่นะคะหรือใครที่ทำเกี่ยวกับการขุดเจาะนู่นนั่นนี่นะงานของคุณจะเยอะนะคะ หรือใครที่คิดกำลังจะปลูกต้นรักนะ หรือเริ่มโครงการอะไรใหม่ๆให้สร้างรากฐานไว้ได้เลยเนาะบางท่านอยากจะทำคอนเทนต์ออนไลน์นะมันต้องเริ่มนะเริ่ม ลงคลิปนะคะค่อยทยอยลงคลิปไปมันไม่ได้สำเร็จในวันเดียวเนาะกรุงโรมไม่ได้สร้างสำเร็จในวันเดียวนะจ๊ะสะพานพระรามสองก็เช่นกันนะคะ <laughs> นะสะพานพระรามสองก็เช่นกันเอาโยงเขาทำไมเนี่ยเดี๋ยวดราม่านะคะเอ่อคงไม่มีใครเข้ามาดูคลิปหรอกนะช่องเล็กๆอย่าง พี่นานามากับดวงนะจ๊ะ อ่าไพ่ในตำแหน่งความคิดภายในใจนะ เอ่อบางท่านนะคิดอยากจะไปศัลยกรรมสักคิ้วนะอืมสักคิ้วเสริมสวยฉีดปากฉีดฟิลเลอร์นะคะ อย่าไปฉีดฟอร์มาลีนนะทุกคนฉีดไม่ได้นะ <laughs> ฉีดปุ๊บไม่อยู่เลยนะจ๊ะนะอ่าหรือบางท่านคิดไปปฏิบัติธรรมเพราะไพ่อันนี้คือไพ่แม่ชีเนาะหมายถึงการอยากเสริมสวยอยากศัลยกรรมอยากแอบไปสวยอะค่ะ อ่าไพ่แบบไพ่ใบเนี้ยเป็นคนที่ introvert นิดนึงเป็นคนที่โลกส่วนตัวสูงอืมเป็นคนโลกส่วนตัวสูงเนาะชาวพิจิกนะคะจะทำอะไรเนี่ยยังไม่ไม่บอกใครหรอกเออจะเซอร์ไพรส์จะมีเซอร์ไพรส์นะคะว่าเออเดี๋ยวออกมาแล้วสวยเลยนะคะหรือ จะทำสิ่งใดเนี่ยบางทีปรึกษาหลายคนแล้วแบบมันมีความไขว้เขว ไขว้เขวนะคะชาวพิจิกจริงเปล่านะ เอ่อทำแบบเซอร์ไพรส์เลยนะแต่ถ้าคุณจะไปต่างประเทศปรึกษาญาตินิดนึงนะ เพราะมันเป็นเรื่องใหญ่นะคะเอ่อญาติพี่น้องคุณต้องรู้ว่าคุณไปไหนนะคะเนี่ยค่ะนะตำแหน่งบ้านไม่ไม่ได้อยู่บ้านวางแผนการเดินทางต่างประเทศค่ะนะหรือคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้ในงานที่คุณทำอยู่ในกรณีที่คุณไม่ได้คิดจะย้ายงานไปไหนนะชาวต่างชาติหัวหน้างานต่างชาติเจ้าของกิจการจะปรับตำแหน่งคุณเพิ่มขึ้นค่ะนี่ค่ะสามถ้วยมีเกณฑ์ได้ฉลองค่ะแต่คนอื่นต้องรับรู้ด้วยนะคุณจะมา introvert ไม่ได้นะคะเรื่องใหญ่สำคัญในชีวิตเขาจำเป็นต้องรู้ว่าญาติเขาไปไหนลูกเขาไปไหนนะ อ่า นะมีเกณฑ์ได้ฉลองนะคะนี่ค่ะสิ่งที่คุณคิดหวังไว้มีเกณฑ์ได้ฉลองอยากไปต่างประเทศจะได้ไปค่ะอ่าอยากมีแฟนต่างชาติจะได้มีนะคะอยากเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเอามีเฮค่ะนะ อ่าไพ่ในตำแหน่งอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะเก้าถ้วยความสมบูรณ์พูนสุขนะเข้ามานะเก้าถ้วยเกือบเต็มสิบนะคะ แต่คุณก็จะอวบขึ้นด้วยนะอวบระยะสุดท้ายค่ะนะไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชายที่เข้ามาฟังนะคุณจะอวบระยะสุดท้ายนะอุดมสมบูรณ์ไปด้วยอาหารการกินนะแต่อารมณ์คุณไม่ค่อยจะดีเลยตอนนี้คุณเก้าถ้วยคุณอยากได้สิบสิบถ้วยนะรู้สึกว่าสุขไม่สุดนะคะแต่สำหรับคนที่เขาทุกข์มากเนี่ยอันนี้คือสุดแล้วเนาะความพอใจของแต่ละคนนะขึ้นอยู่กับ ความคาดหวังของแต่ละบุคคลเออนะบางคนคาดหวังไว้สูงเนาะแล้วได้มาประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่พอใจ อยากจะบอกทุกคนว่าไม่มีใครที่จะได้สมหวัง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแค่คุณได้มาบางส่วนถือว่าประสบความสำเร็จแล้วนะจงมีความสุขกับ กับสิ่งที่คุณได้มาจงมีความสุขกับปัจจุบันนะจงมีความสุขกับอนาคตที่คุณ ไขว่คว้าและคุณกำลังจะได้มันมานะจงพอใจกับสิ่งนั้นนะคะอืม นะชีวิตคนเรามันเขามีแย่กว่าเราอีกเนาะเออไพ่ขยายคู่ครองคนรักใครที่ไม่มี คู่นะคะใครที่ไม่มีคู่จะมีคนคุยเข้ามานะจะมีคนคุยทางออนไลน์นะเนี่ยนะสามไม้เท้านะคุยกันก่อนตอนนี้เนาะเดี๋ยวมีจังหวะแล้วนัดเดทนัดเจอถ้าเป็นชาวต่างชาติมีเกณฑ์จะได้เจอในอนาคตค่ะ ไพ่ขยายการงานและการเงินนะคะตีดาบหมายถึงนอนนิ่งอยู่นะคะการเงินนะทรงตัวทรงตัวนะแต่ไม่ได้แบบไม่ได้ตกต่ำนะการงานนะคะก็ทรงตัวเหมือนกันรอจังหวะรอท่าทีรอว่า รอว่าฉันจะได้ไปเมืองนอกเมื่อไหร่เนาะอ่าช่วงนี้กำลังเป็นช่วงเดินเรื่องนะอนาคตอันไม่ไกลมากนะคุณจะได้ไปแน่นอนเนาะอ่านะคะรอจังหวะนิดนึงหรือระวังคุณจะไม่สบายนะสักสองสามวันนะแต่ไม่ได้เป็นอะไรมากเนาะ ระบบทางเดินหายใจนะอาจจะหยุดงานสักสองสามวันสามสี่วันค่ะอืมประมาณนี้เนาะอ่าหน้าบ้านนะมีเด็กแว้นนะคะทุกคนเป็นเรื่องปกตินะคะ อ่าเลขหน้าไพ่ของคุณอาสีเสริมดวงก่อนนะคะ สีเสริมดวง สีเสริมดวงของชาว วันชาวพิจิกนะคะสีเหลืองทองเลยนะจ๊ะเหลืองทอง นะ นะสีเหลืองทองสีฟ้า สีแดงนะคะนะแล้วก็ติดขาวสักนิดนึงเนาะอืม เลขหน้าไพ่นะคะสองหนึ่งหนึ่งนะคะ อ่าสุขภาพก่อนระวังลื่นหกล้มนะคะระวังลื่นหกล้มแล้วระวังแบบ อาจจะเป็นโรคระบบทางเดินหายใจนะอืม ดูแลสุขภาพด้วยนะคะแล้วก็ความวิตกกังวลคิดเรื่องเก่านะคิดเรื่องเก่าเล่าเรื่องเดิมนะคะเอ่อระวังนิดนึงอย่าไปคิดเรื่องเก่าเรื่องเดิมนะคะเลขหน้าไพ่นะสองหนึ่งหนึ่งนะคะสาม สามเจ็ด สาม สามเจ็ดสามนะคะเออเจ็ดสามสาม แล้วก็หกแปด หนึ่งสองสี่ นะเก้าสามสามเก้านะคะอ่าเลขที่ขึ้นมาในหน้าไพ่ของคุณนะ อ่าขอบคุณชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกและทุกราศีที่เข้ามาฟังนะคะสงกรานต์นี้ใครเดินทางไปไหนก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะคะมีความปลอดภัยนะมีเงินมีทองเข้ามือเข้ามาไม่สัดไม่ขาดสายนะคะ แล้วก็เอ่อใครที่ อยากเดินทางต่างประเทศเนาะก็ให้เดินเรื่องไว้เนาะอ่าสำหรับวันนี้นะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์นะคะกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนานามากับดวงนะคะ แล้วใครที่มีโชคมีลาภหรือนะอยากจะให้ กลับมาให้ค่าครูพี่นานานะคะโดยการ กดปุ่ม Super Thanks นะ Super Sticker เวลาพี่นานาไลฟ์สดนะก็ยินดีนะคะเริ่มต้นที่ยี่สิบบาทเท่านั้นเองเนาะอ่าแล้วแต่คุณจะให้แล้วแต่คุณจะกดเลยนะคะอ่าขอให้โชคดีนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ